สิปั่นมันโหเยอะก่อนทุกคน เหมือนปุด ไปดูอันนั้นน่ะหูโอ้ตายเอาเอาเอา เอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด สบายดีทุกคนสบายดีตอนแรงๆมื้อนี้กับบ่มีเพลอหลายทุกคนเอ้ย Larnoy สิเฮาไปปั่นมันต้นช่วยพ่อ Larnoy พ่อน้อยเฮาก่อนละตอนนี้กะ Larnoy หาอาบน้ำเพิ่นไปเท่า อาบน้ำเพิ่นไปเท่าแล้วแล้วก็สิเฮาไปตามหลัง มื้อเช้านี้น่ะบ่ได้ปั้นทุกคนเอ้ยมื้อเช้านี้น่ะก้นแต่ Larnoy บ่ได้ถ่ายคลิป สิมาถ่ายคลิปตอนปั้น ปะให้เบิ่งนำกัน เสียงพอ Larnoy ปั่นท่าแล้วทุกคนทุดๆๆอยู่ มื้อเช้านี่นะก้นแถวนี้ทุกคนเลยได้หลายแต่ได้จะห้องกกไม้พุ น้าสาวกะห้ามาปั่นซอยมานี้น้าสาวบ่ได้ไปโรงเรียน โอ้เบาแขนก็มาซอยเบาแขนกะ หลายเติมมาก้นได้หลายมือแล้วทุกคนเลย สามมือสี่มือ นี่ทุกคน อันนี้นะ โหมันต้นยาว แต่เราไม่เยอะ ยาวแห้ง เกิดไม่ได้ว่าเออ ขาวคักทุกคน น่ะโหยึก มันต้นเหลืองกับมี่
เนาะ
หนอดไม้
ต้นข้างเหี่ยว
บ่หนอดไม้พอเปล่า
เออค่าที่ขนาดนี้
หรือมันต้นข่า เออมันต้นข่า
มันถมแล้วกินแผ่น ต้นค่ะ ต้นไงยักษ์กระคอนเจ กำลังอันนั้นค่ะ
เลือกเป็นซื่อไหน
ลืม แต่ว่ามันมันเยอะ บอกกินข้าวอีกแล้ว
ว้าวหัวเยอะคักอะไร
เข้าไปยังเขามีกันไปเอ็ดกา
โอ้ขาวคักอะไร เหลืองโอ้เป็นต้นเหลืองกับมี่
เฮ็ดแบบนี้มันจังได้หลาย
ได้หลายเติมได้เนาะ นี่อาจสิปั้นมันโหเยอะก่อนทุกคน เบิดปุ๊ด นี่เบิ่งโหมันนี่ เอาลงเอาลง โอ้ โหเยอะมาเลย ดับแน่นอนไม่ ต้นตะเฮิงระดับและ เอาก้นลายมือมันกระดับ ตัวก้นไหม้กับขาว ว้าเซ็ตสะออดเด้โหเยอะคักทุกคนนะปั้นแล้วก็ อ่ะสุกมาสุกมา อ่าเออไอ้สักครู่ไปปั้น ไปจะเบิร์ดได้ทุกคนเลย สะอ่อนมันงาม
เน่า แย่ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมันเน่า เย็บเด้
ขมทุกคนเอ่ยมันมันสับปะหลังนะขมขม หลายๆเติบกอกมันเยอะ ย่อกันล่ะน้องๆกะ โซนที่สองหอบที่สองทุกคนเออปั่นนะ ปั่นหอบนี่นะเป็นหอบที่สองหอบที่หนึ่งนะ มืออันเบาไล่มาแล้วนะคนมือละน้อยกินนั่นเซโซนกับเบาไล่เมื่อนั้นแหละ เขาโพกับน้องละน้อยปั่นละน้อยไปทำปั่นน้ำมือนั้นนะ หอบนี้จะเป็นหอบที่สองปั่นอีกหอบหน้าก็หอบที่สาม
อ่าคุณก็อนหนังเลย
สิตะได้ทุกคนเออวันนี้ก็ เอาเสื้อคู่เสื้อรอไปตะ ตะเฉพาะตัง
เอาเลย ทำกล่องมา
เบิ่งอยู่ในคลิปนะคือว่ากองบนเยอะไปเลยที่จริงแล้วกองบนเยอะเลยทุกคน
เอาเศษช้อนมา สิชุกเลย เอ็นเอ็น
เออ กองเยอะเท่าใดตะเว้นก็จะตกละคำแล้ว
ผมจะสั่น
เอาเสื้อล้อเอาเสื้อตะล้อสัตว์ตะละเอาเสื้อล้อไปตะ กินน้ำก่อน เออ
เอ้ยอันนี้แหละนี่แต่แกมันจะนี่ แล้วมันเถอะว่าอันนี้
เพจะบ่เบาดีชุกโลนี่เนาะ แอนแต่ผ้าโลว่ามันคือแค่ลี่อยู่ อ้าวอ้าวอ้าวอย่าสะเล่ากงไม้ลุงฮัดนั่นน่ะนั่น คงไปดูได้นั่นน่ะใดอย่าสะเล่าไหม
เฮ้ยแค่นะฮะคือจริงนี่ แบบว่าไม่เอาน้อยๆให้มันหนัก
อ้าวไป อ้าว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  โอ้แพ้ได้เนาะ ฮ่าผู้
มูมาแล้วหนาแป้งเอ้ยบักขามา
ใหญ่เชื่อเด้ออย่าทอดกล่องไว้ได้กล่องไว้ในนั้นและกล่องใหญ่ๆไป นั่นแหละยับไปเจนั้นแน่ แล้วมันตันทางพระเจ้าได้ เออ อ่าโลดอ่าลงโลดแล้วยังใหญ่เอา เออ
ตอนนี้นะเอาไปเจอที่เลย
จะเถอะใหญ่ๆไปให้มันจะ อันนี้นะ นั่นแหละ นะผมไม่มานอกอันนี้นะ ว่าธรรมดา ไปได้ตอนนี้ตอนปั้นมันกับที่ฟ้านะเยอะเดี๋ยวแถว
เอาเอาเอาจะไปแก้ว้าวอะไรแบบนี้นะ ถ้าผมได้มันบ่มีลบได้ เอาไว้ไว้พอดีทำเนี่ย
เย็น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  สูงครับในนาทีเท่าไหร่
อย่ามา อย่ามา
มันบ่มีลม
กองไปเลย
เยอะแล้ว แต่นี้มันตึงออกไปได้ก็นั่นแหละ
เห็นไหม
บริเวณบ้านเก้าแม่แค่ เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวข่าวเริ่มเจอแล้ว
ใหญ่นั่นเอาไปไปเอามาจากที่ไหนก็ต้องเอาไปเล่นที่นั่น
ไป
ยกได้เลย
เฮ้ยลูกดักเลยนะ
หาเอาก้นก้นจะก้น
เอ้ยเอาเอาภูเขาเจอกันมั้ย
ยกดักเลยไหม
เออไป คนหามัน
เยอะได้แค่ฟ้านะมันจะเจอนั่งแต่ง อ่าดีรันรันละเอียดเลย อ่าดีลงมาเลยน้อยน้อย เอาแค่ไปอยู่เด้อ
อ้าว
เข่าเลยดิเรานวดเลย แค่น้าไปอยู่นะ
คืออะไรคืออะไร
แค่เดิน เมื่อนะมันข้างข้างเลยมันเอาโอ้โห
อ๋อเฮ็ดคือแล้วนะ
ยึดใหม่เถอะ
เฮ้ยเฮ้ย
พระเอกพระเอกมาช่วยรถ
นี่ นี่ นี่คือ นี่คือ เอฟ ซี ทุกคนดูสิ มันคือมันเหลือง
เพจใหญ่บักใหญ่
มันเยอะนี่เนาะ
โอ้มันเลิงมัน
อันนี้ก็จะเป็นมันขาว แค่ละหุ่นนี่แล้วพวกเขาเดินเจ้านะเด้ อุตส่าห์สร้างมาตั้งนาน
อ่าอย่าหุ่นอย่าหุ่นอย่าหุ่นลงลงลง
โอ้ยเฮียไทยคลิปบอก เห็นบ่
อย่ามันนะไอ้มา
เอาออกมา
นี่นี่เห็นว่ามันใหญ่อยู่นี่นี่นี่ลุกลับลุกลับ
เอาไปเถอะ
ปะ
เอาไป เออเอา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 ขนาดผ้าลบมาน่ะ
หินหินโอ้โอ้พี่ดินอะไรพี่ดิน มาแล้วช่างเดือดว่า ขอกที่ตอด
ไปไปอาบอี สาวตุลาเป็นคนย้ายเอาดีเอาแค้นชวนชะลอสุก ตกละตะเว้นกะฮ่าบ่เห็นละพอแต่เป็นแดกๆหน่อยนึง เจ้าเจ้านะยังหลายแท้
นี่รักฟาดน้ำยังไว้
บ่แล้วได้มืดก่อนได้ แม่ Larnoy น่ะตัดไหวทุกคนเลย ตัดไหวสิไปขายตลาด
ตลาดไปขายตลาดมื้อวัดจันทร์ หาแต่นั่งก็ได้หลายได้ละ เต็มกระต้ากับธงยางนึง
อืม
ทำแล้วเหอะเช็คมากระดองค่ะ
อืม
หาแต่เช้าจะได้หลาย
มีแต่โด่งมีแต่งานยามนี้นะทุกคน ฮะบอกแฟนก็เฮ็ดไปด้วยนะดงดงดงอยู่ ดึงวาวบ่หึ้นได้บ่มีลมล่ะ
แขนหูดจะนางซอยอีเม็ดแม่
ไปไปอัน ชวนมันชวนเบาดีไป เฮอเอ็ดเพื่อจะนางนะ
ไปขาย
หูจะนางเฮอไปป้าซะ
นี่ป้าบอกซื้อขนมเธอได้แต่
อืมบ่เยอะบ่ขนมไปโรงเรียนนั่น
นี่ป้าไปตลาด ไปขายแล้วก็ซื้อขนมเฮ้อ
เอายากเลยทุกคนวายนะ มันปักมือแล้วน้อยเอาปีเนี้ยมันปักมือจนสลบบ่แม่นว่าสลบเจ็บเสือสลบแบบว่า นี่เห็นไปเท่าน้อยว่าถ้าไหวปักนะไผ่มากลุ่มทุกคนเอ้ยจักไผ่มาแต่ที่เดินเลยบ่จักไผ่มาเฮ็ดเธอสลบหั้นนะไผ่มาก้ม สลบแล้วก็แม่น้อยเอาน้ำเป้าเอาจะได้ของมือ <laughs> ปักเฮาปักเลิกๆนึงแต่ว่า บ่ได้เจ็บปะเลยเจ็บเถอะแต่มันคัดไหวเฮานะ น้ำไหว ตุ๋ยเว้าไหม เอาเธออยู่ไห้นี่บ่มีบ่ได้ออกไปเจออยู่โน่นนะ
เอาอยู่เนาะเด้อ
กลัวไหวแกเที่ยวไห้นี่แหละทุกคนฮะอยู่โพนนั่นโกนั่น
เอาไว้ บริษัทมัน
ตั้งแต่ทางไห้สามสี่ห้าปีนี้ละ
ที่เดียวก็กุกมันมีแต่นี่มัน
อืม กงไม้ก็ยืมมาแล้วกงไม้ก็มีกงมะเงี้ยวผมได้ทุกคนฮะ เอาไว้กินมะบ่ได้ซับ เฮาเสียยาก
เอาไว้ต้อง <laughs>
ไว้ต่อยมันแข็งผมยามต่อยมันแข็งก็น้อยมาต่อยอยู่นี่ได้ทุกคน กงมะเงี้ยวอันนี้ก็กงมะก้อ กงมะก้ออันชื่อเดี๋ยววะ เกาลัดว่าไปเลยนี่นะ บ้านละน้อยเอิ้นมะก้อ
ตัวเป็นน้ำมันว่า คือว่าสิปีคือมะเนาะคือคือ
อืมคือมะเงาะอะไรแต่มันน้ำ นอนก้นเมื่อวานนี้เถียนั้นเมื่อเช้านี้ก้นฮะนี่ ไปหั่น อืมอยู่นี่พร้อมเนี่ยวายเนี่ยตัวน้อยนี่นะ อันนี้ก็จะนั่ง จะนั่งนี่ก็สิไปขายทุกคน เต็มกระต้าเต็มทองยาง แม่น้อยกะบ่ได้สู้ไปดอกทุกคนเออตลาดนะบ่ได้สู้ไปขายดอกเพราะว่า บ่มีเวลามีแต่ดองมีแต่งานยามนี้กะ แล้วก็การเฮ็ดน้ำมันต้นแน่ล่ะบ่ได้ค่อยไปไปเลย
แก้วเลือกมา
เฮิงๆจังได้ไปเทื่อนึง ไปขายเครื่องตลาด
นี่มันเหลือง
ตลาดนัดอาจสะโพน มีวันจันทร์กับวันศุกร์วันตลาดอาทิตย์หนึ่งมีสองวัน
อุ๊ยฉันเห็น
ถ้าเห็นล่ะ
อืมโอ้ยพอเนี่ย กูเมื่อใหญ่เลยโถโถโถได้มือกูต้นเอามันไปใหญ่ไว้ตรงนี้
ท่อมืดรถ
ใหญ่ตัวนี้เลย
เอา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 ไปชิได้อีเลยนะ
แล้วเอ้ย
เออแหละ
เห็นปะหรอ
พี่ดูอันนั้นน่ะโอ้ตายเอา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 อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดข้อหัก
ล่อง ล่อง
เอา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 ตังลิ้นเอ็ดตะเดี่ยวดิเชอ
ว่าอ้อหมออาจารย์จำจ้ะ
เฮ็ดไปได้ทุกคนเลยสงสัยแม่ขี้คานอ้อแล้วเนาะ เอ็ดโททีบแล่ ตอนนี้นะสาวแล้วน้อยกับมือแล้วทุกคนเอ้ย มือหนึ่งเข้ากับเบ็ดใกล้คำแม่
คำพรมารอพี่นานหรือยังจ๊ะ
ยังจ้ะพี่พงษ์
มา
พี่มีอะไรจะให้
พี่อะไรอะไรจะให้อะไรจ้าพี่พงษ์ขอบใจเลยพี่พงษ์ เมื่อไรพ่อจะ
เมื่อไหร่พ่อจะเลิกกีดกัน
เลิก
พ่อทีพ่อก็รู้ว่าสลักกับพ่อแค่ไหน
รักแล้วรักมันกินได้ไหม เต็มตบมือพ่อพ่อไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้
ปล่อยผมนะ
ทำกับฉัน เสร็จกระถาเอาบรุงบรุงบรุงรถตู้ใจบัดเดียว
กำนันกำนันเลี้ยงผีบารมีเลือดไหนถือมันนะ
กำนันผาน ได้เลี้ยงผีปอบอ้อยตัวหนึ่ง
บอกไม่พานนะเลย
นี่พี่พลอย
ทำพานมารอนพี่พานหรือยัง มอนนานแล้วเจ็บพี่พงขอบใจนะพี่พง
ไม่ คำพลอย มารอพี่นานหรือยังจ๊ะ
ทำพลอย ทำพรอีพลอยมารอพี่นานหรือยังจ้า ยังจ้ะอีพง
แล้ว
อ้าวหรือยังจ้ะพี่พง
ปีกอกแล้ว หมูอัดคลิปอยู่ก่อน
โยกดีนะมาอีพลอย
ตอนนี้กะมืดแล้วทุกคนเอ้ยยังบ่ทันได้แล้วตะมันกะ ช่วยกันน้องๆหลานๆกะบึบบับบึบบับอยู่แต่ว่ายังบ่แล้ว
แค่นี้ไง
ช่วยกันช่วยกัน
ให้มันแล้วไว
อืมให้มันเนื้อไว้
อืมโห ทำเลยทุกคน
อืมคำนะ มืดนะ ไก่คำและมืดละ
มาละแต่ไม่ยุมัน
อืมมาแล้วมันบ่เร็วมันหลาย มาเร็วมามืด
พอแรกเขาเอ่ย
พอแล้วเต็มละ
พ่อเมยมันจะคือความตั้งใจ
ให้พอก็บุพอไปแล้ว
โอ้ ยายไปเออ โอ้ย
อย่าไปทางเทิงอีกมันเต็มแล้วจ้ะฮะเออเยอะเด้เนาะ
อ่านเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เบิ่งเอาไปพูด
ทำบอกเต็งแล้ว จุนจินจุน
อ้าว
อันนั้นแหละแต่ว่าเด็กปั้นใหญ่ๆแต่ว่าตัวนึงเด็กผ้ามันเยอะกับมึง เด็กผ้า
มาเด็กจะเฮาเฮาปั่นจุ่มลม
ไอ้ตัวนี้แหละเด็กผ้านี่น้องมัน
ตัวนี้เฮากะตามมันแล้วล่ะทุกคนเอ้ย พอดีได้หกแพตัง เที่ยวที่มือหาอาบน้ำอาบในบัดนี้กะ มืดคักแล้ว นี่ ตัวนี้เนี่ยสีบางๆได้อยู่เพราะว่าตังแพตังสุดท้าย ตะมันแล้วแล้วเมละน้อยกันยังมัดหัวจะนั่งบ่ทันแล้วทุกคนเลย
ขัง
หังก็ได้จากหัวนี่นะหลายหัวเด้อแล้วเนาะ แต่บ่ทันได้แล้วยังหลายอยู่ในกระตาหนึ่ง เอาไว้ตรงเป้าหัว มือเฮ็ดอยู่เฮิดไปเลยแม่บ่เห็นหุงเลย
แต่ก็เอาขายเอ็ดน้ำประชันเหาะไปขาย แต่ไม่ไปกลมัน
ประสันบ่ไปได้ตอนนี้ประสันกับการกวนมันประสัน อาเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย